ตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยนี่มากนะคะ ตัวนี้ค่ะ อุ้ยดูดูมองสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โบ Channel นะคะ วันนี้ค่ะ มีผลิตภัณฑ์มาเมาส์มอยนะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังอีกแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ ซื้อมาใช้งานใช่แหละ แต่ว่าอีกจุดประสงค์ในการที่โบซื้อเข้ามานะคะ เพื่อที่จะเป็นของที่ระลึกด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะ โบได้ไปเที่ยวสเปนนะคะ ที่มาดริดเนาะ โบก็เลยได้น้องคนนี้เขาออกมานะคะ เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามันคืออะไร ไอเทมที่โบพูดถึงนั้นค่ะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ Loewe ค่ะ ตัวนี้เนี่ยนะคะคือกระเป๋าตังค์ใบยาวค่ะ โบได้น้องเข้ามาประมาณ สี่ ปีที่แล้วนะคะ ซึ่งอพอได้น้องเข้ามาเสร็จเนี่ยโบก็ใช้น้องเขาต่อเนื่องเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อกี่ปีให้หลังนะคะ โบมีการใช้น้องเขาสลับกับกระเป๋าตังค์ใบสั้นของกุชชี่ด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวลองมาดูตัวนี้กันค่ะว่าหน้าตาเขาเป็นไง สีเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เริ่มจากที่ตัวถุงเขาก่อนเลยนะคะ ถุงเขาเนี่ยนะคะมีความ unique มากนะคะ คือเดินไปไหนนะคะ อยู่ร้อยเมตรก็จะเห็นนะคะว่าเขาแบบโดดเด่นมากเลยด้วยรูปเขานะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับเป็นแก้วมังกรนะคะ เป็นเหมือนปากคนแล้วเป็นแก้วมังกรนะคะ นี่ตัวนี้เลยนะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าที่ไทยมีหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยซื้อที่สเปนนะคะ ที่มาดริดก็จะได้ตัวนี้มานะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ ก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ กระเป๋าตังค์ใบยาวนะคะ น้องเข้ามากับถุงผ้านะคะ ก็จะหุ้มมากับน้องนะคะ จริงๆแล้วน้องเขาก็จะมีตัวกล่องด้วยนะคะ แต่ว่าโบไม่ได้เอามาเนอะ เพราะว่าจะต้องเอ่อเดินทางนะคะ มันไม่สะดวกเท่าไหร่ เพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่ ก็เลยตัดสินใจไม่เอากล่องมานะคะ เอามาแต่ถุงผ้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ นี่ ตัวนี้นะคะอยู่กับโบมาสี่ปีแล้วนะคะ เป็นหนัง calfskin นะคะ ดูสิคะ อันนี้เป็นปั๊มลายเป็นโลโก้ของตัว Loewe นะคะ นี่เลย คือจะบอกว่าไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ความหนังความอะไรของเขายังดีอยู่มากๆเลยค่ะ สี่ปีแล้วเนอะ ลองดูกันนะคะ แต่ละมุม นี่ อันนี้นี่คือโบใช้จริงเลยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยทำความสะอาดด้วยนะคะ อันนี้ยอมรับเลยนะคะ แต่ว่าให้ดูกันสภาพจริงๆไปเลยนะคะ นี่ อะไหล่เขาก็จะเป็นอะไหล่ทองนะคะ ก็เป็นซิปรอบนะคะ รุ่นนี้ นี่นะคะ แล้วก็เป็นซิปแบบนี้ค่ะ ซิปตรงนี้นะคะ จะเป็นอะไหล่ทองนะคะ จะมีความซีดนิดนึงเนาะ เพราะว่าเขาอยู่กับโบมาประมาณแบบ เออ สี่ปีแล้ว แล้วเราก็ใช้งานแบบค่อนข้างที่จะสมบูรณ์สมบันนะคะ ถ้าเป็นกระเป๋าตังค์พวกนี้นะ โบจะไม่ค่อยได้ถนอมเขาเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เอ๊ะ มีรอยขีดข่วนนิดนึงนะคะ แต่ว่าโบว่ามัน เออ ใช้งานอ่ะเนาะ มันก็ต้องเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ สาเหตุที่โบเอาสีนี้มานะคะ เลือกสีนี้มาเพราะว่าเอ่อหนึ่งเลยเนี่ยไม่อยากได้สีที่มันแบบ เอ่อเป็นขาวดำหรือเป็นสีที่ปกติอะนะ อยากเขาเรียกว่า เพิ่มสีสันให้กับชีวิตนิดนึงนะคะ ก็เลยเอาเลือกสีแบบนี้นะคะ แล้วก็โบคิดว่าสีแบบนี้เนี่ยนะ มันไม่ได้มีในหลาย ๆ ยี่ห้อนะคะ มันโดดเด่นมากๆเลยตอนที่เขาเอาสีนะคะ มาวางให้ดู แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเตะตามากๆเลยนะคะ นี่ก็เลยเอาเลือกเป็นสีนี้ค่ะ สีที่เขามีนะคะ ก็จะมีสีดำสีกรมอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นสีปกติทั่วไปนะคะ ที่ดูแบบเออ plain plain สุภาพสุภาพนิดนึง แต่อันนี้เนี่ยโดดเด้งมานะคะ แล้วก็ไม่มียี่ห้อไหนเนี่ยน้อยมากเลยนะที่ยี่ห้ออื่นเนี่ยนะคะเขาจะทำสีนี้เราก็เลยแบบเออจัดไปดีกว่านะคะ และอีกสาเหตุหนึ่งนะคะที่โบเลือกสีนี้เพราะเพราะว่าเราเกิดวันศุกร์เนาะเราก็จะรู้ว่าเออสีใดที่ไม่ถูกโฉลกกับเรานะคะ เราก็จะหลีกเลี่ยงสีนั้น แล้วพอดีว่าสีนี้เนี่ยนะคะ ตรงกับวันศุกร์วันเกิดพอดีนะคะ ก็เป็นตัวที่ช่วยเรื่องพวกวาสนานะคะ ก็เลยเลือกสีนี้มา ทีนี้ค่ะเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานข้างในบ้างดีกว่านะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวโบเปิดให้ดูเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะจะเป็นซิปรอบนะคะ เปิดก็ซิปรอบแบบนี้เลยนะคะ เป็นปกตินะคะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะคะ อันนี้โบใช้งานจริงนะ ใส่ของจริง ๆนะคะ จะบอกว่าจุมากนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยตายแล้ว ใส่เยอะมากๆเลยถึงขั้นแบบสลงสลิปเนี่ยนะคะถลายทะลักออกมาเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ฟังก์ชันข้างในนะคะ นี่ ใส่ได้เยอะมากจริงๆ อุ้ยตายแล้วมีลอตเตอรี่ด้วย นะแอบซื้อลอตเตอรี่นิดนึงนะคะเนาะซื้อไม่เยอะค่ะ สามใบเท่านั้นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เย้ให้ดูเลยนะคะ ก็ข้างในเป็นซิปอย่างนี้นะคะ มีซิปช่องใส่เหรียญนะคะ เดี๋ยวโบเปิดให้ดูนะ อันนี้โบก็มีเหรียญอยู่ด้วยจริงๆนะคะ นี่ อือฮึ ใส่ลงใส่เหรียญนะคะ ก็จะเป็นช่องใหญ่พอสมควรเนาะ เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าตังค์ยาวนะคะ ใส่เหรียญใส่อะไรเนี่ยก็คือได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็เป็นอะไรนะคะ แล้วก็เขียนคำว่า Loewe อย่างนี้ เอ นี่ค่ะ นะคะ ส่วน ส่วนช่องใส่บัตรนะคะ ก็จะเป็นฝั่งละหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นช่องใส่บัตรนะคะ แล้วก็ มันก็จะมีช่องไว้ใส่แบงค์ด้วยนะคะ ตอนนี้โบใส่แบงค์ห้าสิบเนาะ เพราะว่าก็เป็นคนเก็บแบงค์ห้าสิบด้วยนะคะ ก็ใส่ใส่ไว้นะคะเนาะ เวลาขึ้นทางดงทางด่วนแบบนี้ ก็จะได้แบงค์ห้าสิบกลับมานะ เออ เนี่ยค่ะ เนาะ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นคล้ายๆกันเลยค่ะ เป็นช่องที่ มีช่องใส่บัตรนะคะสี่ช่องเหมือนกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะแล้วก็จะมีช่องใส่แบงค์ด้วยหนึ่งช่องนะคะอันนี้โบก็ปล่อยโล่งๆเนอะเพราะตอนนี้ยังไม่ได้มีตังค์ เงินสดนะคะมาใส่เท่าไหร่นะคะก็ปล่อยโล่งๆแบบนี้เลยนะคะแล้วในแต่ละฝั่งนะคะความดีของกระเป๋าตังค์ใบยาวก็คือเขาจะมีพื้นที่มีสเปซเหลือเพื่อที่จะให้เราไว้ใส่แบบ อ่าบางคนอาจจะมีบัตรมากกว่าแปดใบนะคะเพราะว่าช่องถ้านับรวมกันทั้งใบแล้วนะมันคือแปดใบบางคนอาจจะมีสิบใบสิบสองใบอะไรก็แล้วแต่มันจะมีพื้นที่ว่างๆแบบนี้นะคะเนี่ยซึ่ง ตัวโบเองนะคะก็มีอาจจะมีบัตรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรที่มันแบบมากกว่านะคะโบก็จะใส่เป็นในช่องว่างๆแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะโบก็จะมีประมาณสามใบนะคะก็จะใส่ไป ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ใครมีก็ใส่ได้เนาะแบบ receipt อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้เลยนะคะมันก็จะมีช่องว่างโล่งๆนะคะอย่างเงี้ยสองช่องนะคะอันนี้คือด้านซ้ายเนาะใส่ประมาณนี้เลยแล้วก็ด้านขวานะคะก็จะเป็น receipt หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคือแบบของโบเนี่ยหนามากๆเลยใส่ได้ขนาดนี้เลยนะ นี่ค่ะออกให้ดูเนาะเพื่อนๆจะได้เห็นว่ามันกว้างแค่ไหนนะคะ เอ๊ะเนี่ยค่ะโบก็ใส่ไปเลยค่ะยัดเข้าไปเลยค่ะ นะคะไม่รู้ว่าจะใส่ไหนนะคะใส่เป๋าตังได้เลยค่ะมันจุมากขนาดนี้เลยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะเนี่ยเดี๋ยวโบออกมาให้ดูนะ ก็จะมีลอตเตอรี่อยู่ประมาณ สองสาม ใบนะแล้วก็บัตร นะคะเป็นบัตรนี่เป็นบัตรอะไรก็แล้วแต่เออที่เราแบบว่าเหลือไม่สามารถใส่ช่องใส่บัตรได้นะคะตอนนี้ก็เลยใส่ไปเลยง่ายๆเลยค่ะปึ้ง อย่างนี้เลยนะคะนี่ค่ะก็เป็นกระเป๋าตังค์แบบนี้ที่แบบจุมากๆอะไรเอ่ยใส่ได้หมดนะคะทรงนี้นะคะซิปปี้แบบนี้เลยว้าย นะคะ
โอเค
ให้เพื่อนๆดูในมุมของข้างๆนะคะเนี่ยค่ะเวลาเราใส่เหรียญนะคะถ้าเราใส่เหรียญเยอะหน่อยเนี่ยมันก็จะมีความพองนิดนึงนะคะแต่ว่าปกติแล้วโบก็ไม่ได้ใส่เหรียญมากนะคะหรือว่าวันไหนที่โบดูว่าตัวเองมีเหรียญเยอะนะคะโบก็จะถ่ายไปเก็บในในกระป๋องหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเนาะก็จะไม่ให้มันใส่เยอะเพราะหนึ่งมันก็หนักด้วยสองมันก็คือป่องด้วยนะคะมันก็จะอาจดูไม่สวยเนาะอ่ะ นี่ค่ะ นี่ ข้างๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะจุแบบโบเลยนะจุแบบนี้นะคะ จุแบบนี้เลยนะแบบรกๆแบบนี้เลยนะต้องต้องยอมรับนะคะว่าตัวเองรกนะคะ แต่ว่าความป่องของมันยังรูดซิปได้อย่างสบายๆเลยค่ะ สบายๆมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เลย นี่ สวยมากๆเลยนะคะแล้วเพื่อนๆดูสีเป็นสีที่แบบ ยูนิคอะนะคะไม่ค่อยมีเห็นใบเอ่อไม่ค่อยเห็นยี่ห้อไหนเขาทำสีนี้กันนะคะเนาะ นี่เป็นอะไรทอง ค่ะ งั้นโบมาสรุปเลยแล้วกันนะคะ ความประทับใจต่อกระเป๋าตังค์ใบนี้นะคะ ใบนี้เนี่ยอยู่กับโบนะคะ อย่างที่บอกนะคะ มา สี่ ปีแล้วนะคะ เรื่องความหนังความอะไรของเขาเนี่ยนะคะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ ยังดีอยู่เลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วโบเป็นคนที่ใช้กระเป๋าตังค์นะคะ ค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันนิดนึงนะนี่มันยังไม่มีรอยเลยด้วยซ้ำนะคะ อันนี้คือความประทับใจแรกในเรื่องของหนังนะคะ เรื่องเรื่องของความทนของหนังนะคะสองก็คือในเรื่องของความสีที่ Loewe เขาทำสีที่พูดง่ายๆว่ายี่ห้ออื่นนะคะโบ เท่าที่โบเห็นนะจากประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะ ไม่ค่อยมียี่ห้อไหนทำสีประมาณนี้เลยนะคะ เขามีความโดดเด่นมากนะคะ แล้วก็มันมากับ การพิมพ์ยี่ห้อแบบนี้นะคะ ทุกครั้งเนี่ยที่โบหยิบขึ้นมาใช้นะคะ จะมีคนมองอยู่เสมอเลยค่ะว่า เอ้ย มันน่ารักอะสีมันเฮ้ยมันมีสีนี้ด้วยอะสีน่ารักจังเลย แล้วแบบยี่ห้ออะไรอะมันน่าสนใจมากนะคะ ซึ่ง โบก็จะบอกเขาเนอะว่าเออเนี่ยมันเป็น Loewe เว้ยแก คือแบบสวยเนอะน่ารักเนอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนทักนะคะ ใช้สีนี้แล้วก็แบบเป็นโลโก้ปั๊มของ Loewe แบบนี้นะคะ ในเรื่องของการใช้งานนะคะ ถ้าเป็นโบนะคะ สิบ เต็ม สิบ เลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็คือเขาใส่ได้หมดนะคะ ไม่ว่าเป็นเหรียญนะคะ เป็นแบงค์ เป็น card หรือเป็น receipt นะคะ ช่อง receipt ใหญ่มากจริงๆนะคะ อันนี้เป็นข้อดีของกระเป๋าตังค์ใบยาวค่ะนะคะ ที่มันจะมี space นะคะ คือพื้นที่ในการที่เราจะยัด receipt เท่าไหร่ก็ได้ หรือใครสายหวยนะคะ จะใส่กี่ใบก็ ใส่ไปเลยค่ะตัวลอตเตอรี่นะนะคะ ค่ะจบไปแล้วนะคะกับการรีวิวน้องกระเป๋าตังค์ใบยาวของ Loewe นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อมูลนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหากระเป๋าตังค์ใบยาวนะคะ แบบซิปรอบตัวนี้นะคะ ก็ Loewe นะคะเป็นหนึ่งในยี่ห้อที่เพื่อนๆต้องลองเก็บไปพิจารณาดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความทนทานของหนังเขานะคะ แล้วก็สีสันที่มีสีหลากหลายนะคะ โดดเด่นมากๆเลยไม่ค่อยเห็นจากยี่ห้อ อื่นๆทำกันนะคะ สีนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานนะคะ ความเป็น long wallet แบบนี้นะคะ ก็ตอบโจทย์ได้แบบ สิบ เต็ม สิบ เลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะโบต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ยังไงช่วยกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe ช่องโบด้วยนะคะ แล้วก็ลองดูนะคะว่าคลิปต่อๆไปของโบเนี่ยจะมีอะไรมาเมาท์มอยจะมีอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะคะ วันนี้โบต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ